อีก3ครั้งนะทุกคน เอ้ยฟรีในฟรีให้หน่อยเร็วโอ้โหมันผ่านไปแล้วอะ ยังมีโอกาสรุ้น ยังมีโอกาสรุ้นนะจ๊ะ โอ้ย เชี่ยเอ้ยเปลี่ยนโอ้ย สวย เย้ดอกนี้อย่างสวยมาดิ scatter อีกตัวหนึ่ง โอ้ยแม่งไม่มาว่ะไอ้เหี้ยเสียดายอ่ะไม่เป็นไรนะยังได้รางวัลก้อนโตอยู่นะจ๊ะทุกคนจ๋า ถึงเราไม่ได้ scatter แต่ดอกนี้ก็ถือว่าคุ้มนะจ๊ะ โอ้โห เป็นพันแล้วทุกคน สุดยอดไปเลย super mega ไปแล้ว 1,400แล้วว่ะ 1,500ไปแล้วนะ 1,600 1,700โอ้ย 2,190 บาทดอกนี้
นามว่าฮิโนกิลอยมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชียวนว่ายตามท่อน้ำเสียร่างกายอ่อนเพลียกว่าจะถึงทะเลเดียนตามหาพญานาคสุดแสนลำบากมหายากแท้เดเห็นแต่ปลาก
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำ18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ก็กราบสวัสดีนะจ๊ะทุกคนจ๋าวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับฮิโนกิคนเดิมอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้นะคะมากับเกมคาบูกินะคะค่าย PG นะจ๊ะทุกคนจ๋าวันนี้นะคะฮิโนกิเอาทุนมา 2,000 นะจ๊ะถ้าได้กำไรนะคะสักเท่าตัวเนาะฮิโนกิก็จะเลิกเล่นนะจ๊ะแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยแล้วกันนะจ๊ะว่าคลิปนี้นะคะจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะไม่แนะนำให้เล่นตามหรือว่าทำตามเด็ดขาดเลยนะจ๊ะน้องๆหนูๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามให้ฮิโนกิด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าทุนที่เราเอามานี่จะได้ไปต่อไหมหรือว่าจะ หยุดไว้แค่ 2,000 นี้นะทุกคนค่ะ เกมนี้นะคะทุกคนเห็นไหมมันจะมีกล่องปริศนาสีแดงๆอ่ะ ถ้ามันลงมานะทุกคนแบบลงมาหลายๆช่องติดกันอ่ะเวลามันเปลี่ยนอ่ะมันจะเปลี่ยนเป็นตัวเดียวกันนะคะนี่คือข้อดีของมันนะคะแล้วตัวคูณนะคะข้างบนก็จะมีคูณ1คูณ2คูณ3แล้วก็คูณ5นะคะทุกคนค่ะถ้ามันมีscatter โอ้โหอีกตัวเดียวมาดิ เอามาจริงว่ะทุกคน นี่ถ้ารอบนี้เข้า scatter นะ แล้วได้กำไร1เท่าตัวนี้ฮิโนกิก็ต้องขอหยุดนะจ๊ะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะจ่ายเราหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันว่า10 ครั้งมันจะจ่ายเราไหม มา ดอกแรก ดอกแรกยังเงียบนะจ๊ะ ดอก2มาแล้ว ได้อยู่อุ้ยเน็ตก็ช้า กล่องปริศนามา กล่องปริศนามาแบบนี้เห็นไหมเปลี่ยนเป็น10ทั้ง3ช่องโอ้โหเสียดายเจช่อง2ไม่มานะทุกคน เอ้ย เงียบว่ะ อุ๊ยเงียบว่ะทุกคน กล่องปริศนามาดิ เปลี่ยนเป็นเจได้อยู่อะคิวแถวแรกไหมหน่อย เอ้ยไม่มาว่ะ4 ครั้ง อีก3 ครั้งนะทุกคน เอ้ยฟรีในฟรีให้หน่อยเร็วโอ้โหมันผ่านไปแล้วอะ ยังมีโอกาสรุ้น ยังมีโอกาสรุ้นนะจ๊ะ โอ้ย เชี่ยเอ้ยเปลี่ยนโอ้ย สวย เย้ดอกนี้อย่างสวยมาดิ scatter อีกตัวหนึ่ง โอ้ยแม่งไม่มาว่ะไอ้เหี้ยเสียดายอ่ะไม่เป็นไรนะยังได้รางวัลก้อนโตอยู่นะจ๊ะทุกคนจ๋า ถึงเราไม่ได้ scatter แต่ดอกนี้ก็ถือว่าคุ้มนะจ๊ะ โอ้โหย เป็นพันแล้วทุกคน สุดยอดไปเลย super mega ไปแล้ว 1,400แล้วว่ะ 1,500ไปแล้วนะ 1,600 1,700โอ้ย2,190 บาทดอกนี้สวยจัด เย็ด เหลืออีก3 ครั้งไปกันต่อ จะจ่ายเราไหมอ่ะ ดอกสุดท้ายขอเน้นๆโอ้ยไม่เป็นไรนะจ๊ะ ได้มาทั้งหมด 2,502 บาท ฮิโนกิบอกแล้วว่าถ้าได้กำไร1 เท่าตัวฮิโนกิก็จะขอหยุดนะคะเพราะว่าเราจะไม่โลภมากเนาะทุกคนจ๋า อย่าลืมนะคะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ฮิโนกิด้วยนะคะ วันนี้ฮิโนกิก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะคะเดี๋ยวไว้มาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะฮิโนกิจะมารีวิวเกมในค่าย PG ให้ดูบ่อยๆนะคะบ๊ายบายจ้า